The Line Phahonyothin Park หนึ่งในความสำเร็จที่บริษัททีคาภาคภูมิใจ ด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงานด้านการก่อสร้าง เพื่อตอบโจทย์การออกแบบของลูกค้า ทั้งงานโครงสร้างอาคาร งานสถาปัตยกรรม และสาธารณูปโภคภายในโครงการ ผ่านทีมงานมืออาชีพ ด้วยระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีขั้นตอนในการตรวจสอบที่ละเอียดรอบคอบ การควบคุมคุณภาพในทุกๆขั้นตอนด้วยความใส่ใจ ตลอดจนการส่งมอบงานที่มีคุณภาพและตรงตามเวลาที่กำหนด สะท้อนความเชื่อมั่นในคุณภาพการก่อสร้างของทีคา จนได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าให้ดูแลงานก่อสร้างโครงการอย่างต่อเนื่อง